อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง เป็นการฝึก ชกลมในแบบ มวยสากล นะ คือ การที่เราจะซ้อมซ้อมมวยให้เป็นให้เก่งอ่ะ เราต้องชกลมให้เก่งก่อนนะ อ่า ไม่ได้ให้เก่งหรอกให้เป็น คือ อันดับแรกคือ ตัวเราปล่อยสบายๆ เห็นไหม เห็นไหม สบายๆ แล้วความเป็นจะมาเอง นะ เต้น ต่อย นะ มา ออกไปสบายๆ แค่นี้เอง เห็นไหม เห็นไหม สบายๆ ไม่ต้องเก่ง เห็นไหม ถ้าเก่งปุ๊บอะ ถ้าเก่งปุ๊บอะ จะเหนื่อยเหนื่อยแบบว่า มันจะล้า ล้าขาล้าแขน ปล่อยตัวตามสบาย นะ สบายสบาย นะ อย่างนักมวยอย่างนักมวยระดับโลก ที่เขาที่เขา ชกลมกันนะเห็นป่ะ นะเขาก็ไม่เก่งเห็นป่ะ ต่อยสบายๆ ไม่ต้องเก่ง สบายๆ เห็นนะ ขาเย่ง กระโดดนิดนึง เนี่ย เห็นป่ะ แค่นี้เอง หลอกล่อหลบ หลบ อ่านี่เป็นมวยสากลนะ หลบ นี่เอง นะ ก้มหลบ ก้มหลบ ตามองตรง แยบไป เห็นปะ แค่นี้เอง อ่ะดูด้านข้าง อ่ะ แค่นี้เอง โอ้ย นี่นี่เอง แค่นี้เองนะ แยบ อ่าอันนี้เร็วๆดู เห็นปะ ปึ๊บมันความเร็วจะมาเอง ถ้าไม่ต้องเก่งอ่ะสบายต่อยตัวสบายๆความเร็วจะมาเอง ความเร็วจะมาเอง นะอ่า ที่ เอาไปฝึกกันได้ที่บ้าน ออกกำลังกายดีมากเลย โอ้โหสุดยอดโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบายเยี่ยม